ครับพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมอืมเป็นไงครับพ่อตอนนี้สถานการณ์ชายแดนสงบหรือยังครับพ่อ
เออสงบอยู่เงียบอยู่
อ๋อ ครับครับผมตอนนี้ก็ดีดีขึ้นแล้วใช่ไหมครับพ่อ
เออ
อืมครับ
คิดว่าจะดีขึ้นนั่นแหละถ้าถ้ามันไม่ถ้ามันไม่หลอยอีก
อ๋อครับครับพ่อโอ้เพราะว่าบ้านพ่อนี่เขาตะแบกนี่รู้สึกจะติดเขมรเลยใช่ไหมพ่อ
เออมันก็ติดนั่นแหละติดชายแดน
อ๋อครับครับครับพ่อเอานะครับผมยังไงก็ขอให้คุณพ่อกับครอบครัวปลอดภัยนะครับผม
ครับครับ
ครับครับผมวันนี้ก็จะโทรมาขอแนวทางของคุณพ่อนะครับมี เอฟ ซี คอมเมนต์อยู่นะพ่อ เขาเขาคอมเมนต์ว่าบอกให้ตามเลขคุณพ่ออย่างเงี้ยครับผมเป็นชุดบนล่างอย่างเงี้ยครับพ่อ
อืม อืม
ครับครับเพราะว่า เอฟ ซี ที่รอแนวทางของคุณพ่อในช่องนี้ก็ยังมีอีกหลายคนเหมือนกันนะครับพ่อ
เห็น เอฟ ซี เห็นโทรมา หลายคนอยู่เห็นโทรมาเอา ช่วงใกล้หวยจะออกกันแหละ
อ๋อครับครับพ่อโอ้ยพอดีอันโค้งสุดท้ายอันแอดมินก็ไม่อยากโทรไปรบกวนคุณพ่ออย่างเงี้ยครับกลัวแบบกำลังหลบหลบกระสุนอยู่อย่างเงี้ยครับพ่อก็เลยไม่อยากโทรรบกวน
หน่อยบางบางมือกันอยู่ในบังเกอร์เดียว
โอ้หลบอยู่ในบังเกอร์เลยใช่ไหมพ่อ
แม่น
อืมครับครับผมแล้วแล้วมันมีมีกระสุนตกใกล้ๆบ้านพ่อบ้างไหมครับ
มันก็บ่ตกไกลปานใดแล้วมันก็ห่างประมาณเนี่ยสิบกิโลเนี่ยแหละ
โอ
สิบโล้
ครับครับผม
แต่ว่าลังลูกลังลูกมันก็ข้ามหัวไปพุ่นละลงละหานทรายพุ่น
อ๋อครับครับพ่อ อืม อืมแล้วได้ได้ยินเสียงไหมพ่ออันตอนลูกปืนมันข้ามหัวไปอะพ่อ
มันผิดสังเกตอยู่มือมันมาน่ะมันดังแซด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 ไปเลยเนาะ
อ๋อครับ
บ่บ่บ่พอก้าวก็ว่างพุ่นละโอ้ยดังสนั่นทั้งเปิดทั้งละหานทราย
ครับ อืมมันสะเทือนไหมพ่อเวลาลูกปืนมันตกลงดิน
โอ้ยมันดังแห้งมันสะเทือนน่ะเนาะตั้งแต่สีดังแผด
อ๋อ อ๋อโอ้แสดงว่าตกลงดินแบบสังกะสีหลังคาบ้านนี่สะเทือนสะเทือนเลยใช่ไหมพ่อ
แม่นแม่น
อ๋อครับครับพ่อ อืมแล้วอันงวดก่อนน่ะสูตรที่คุณพ่อทำที่เราทำกันแต่ก่อนที่มันเดินดีๆมันเข้าไหมพ่อ
งวดก้อนนี่มัน มันมันเข่าอ่อนมันมาอ่อนหกศูนย์ยังวะ
อ๋อสูอันนี้สูตรอันไหนพ่อ
สุด ล่างล่าง
อ๋อครับครับอ๋อไปถึงสูตรอันใหม่ที่เราทำกันใช่ไหมพ่อ
อืมแม่น
ครับครับแล้วไอ้สูตรตัวเก่าแล้วพ่อที่เราใช้สูตรห้าตัวนั่นแหละครับ
สูตรห้าตัวสูตรห้าตัวมันก็ มันก็ เข่าแน่บ่เข่าแน่แต่แนวก็มัน
อืมครับครับผม
มัน
อ๋อแต่ว่าพักหลังมันดูแปลกๆเนาะพ่อเนาะเพราะแต่ก่อนนี่มันถูกเป็นสิบงวดเลยเนาะพ่อเนาะ
อืม
ครับ
แต่ว่างวดนี้ งวดนี้อัน สูตรสิบหลักสิบล่าง สองโตครับหลักหน่วยล่างสามโตแล้วมันสิเข่าบ่แต่ว่างวดของหันมันเข่าอยู่แต่ว่า หันบ่ได้เอา ให้ผู้ใดวันเถาะ
อืมครับครับพ่อ
ต้องตามเบิ่งมันสิเข่าอยู่บ่ว่าซั่นดอก
ครับครับก็ถือว่ายังมีสูตรที่เข้าอยู่ใช่ไหมพ่อ
มีมีเข่าอยู่
อืมครับครับผม
สูตรเอาเอาเฮาก็เอาสูตรที่บ่เข้าเฮาก็บ่ต้องเอาแล้วบัดนี้
ครับครับพ่อ อืมครับก็คือคุณพ่อนี่บางทีก็พัฒนาสูตรไปเรื่อยๆอย่างนี้ใช่ไหมครับพ่อ
ปรับไปเรื่อยตัวมันจังไดมันบ่เข้าเนาะ
ครับ
สองโตลองปรับสองโตสามโตก็จังซี่
ครับ แล้วสูตรสูตรที่พ่อจะเอามาลงอันวันนี้นี่เป็นเป็นสูตรสูตรใหม่หรือว่าสูตรเก่าครับพ่อ
สูตร สูตรใหม่ สูตรใหม่สูตรใหม่แต่ว่ามันงวดต้องหันมันเข้าอยู่นะ
อ๋อครับ ครับผมก็คือเข้าเข้าล่างห้าศูนย์ใช่ไหมพ่อ
แม่นห้าศูนย์หันห้าศูนย์
อืมครับครับครับผม ครับก็คือสูตรล่างเดี๋ยววันนี้เอาสูตรล่างไปก่อนเดี๋ยวถ้ายังไงโค้งสุดท้ายอาจจะได้ไปหาพ่อที่บ้านเนาะ
เออสั่นก็ได้
ครับครับพ่อเพราะว่า เอฟ ซี ก็บางคนก็โทรมาถามบางคนก็คอมเมนต์ในช่องอย่างเงี้ยครับพ่อรอเลขของคุณพ่อเนาะ
อืม
อืมเพราะว่าส่วนใหญ่แต่ก่อนนี่เขาถูกกับคุณพ่อนี่หลายคนเหมือนกันนะครับ ส่วนใหญ่เขาเขาโทรไปขอเยอะอยู่ใช่ไหมพ่อ
โทรมา ประมาณห้าหกคนนี่ละ
อืมครับ ครับอันมีมีตัวไหนบ้างพ่องวดนี้เลขเลขล่างงวดนี้ครับพ่อ
งวดนี้เลขล่าง เลขล่างจับคู่ให้มันมีอยู่สี่ตัว
ครับครับพ่อ
อ่า มีมีสองสี่
สองสี่
ห้าสี่
ห้าสี่
เออแล้วก็ห้าเก้า ห้าเจ็ด
ห้าเก้าแล้วก็ห้าเจ็ด
แอน
อืม
ดีฮะ
ครับ
หรือว่า เอฟ ซี เอฟ ซี อยากไปจับเอาเองก็ได้เพราะว่าหลักสิบมันมีสองกับห้า
ครับ
หลักหน่วยนั่น ที่มันชนมันสามตัวแต่ว่าคันเอาครบสูตรมันมันสิเป็นห้าตัวนะหลักหน่วย
โอ้ครับครับพ่อ
หลักหน่วยมีศูนย์มีสี่มีเก้า
ครับ
มีเจ็ดมีแปดหลักหน่วย
หลักหน่วยมีห้าตัวหลักสิบมีสองตัวใช่ไหมพ่อ
แม่น
อืมครับผม
แต่ว่าแต่ว่าตัวชนมันหลายๆสูตรนะมันมีศูนย์สี่เก้านี่แหละที่ชน แต่ว่าคันคันเอาเบิดเต็มสูตรมันก็มีศูนย์สี่เก้าเจ็ดแปด
ครับ
หลักหลักสิบสองกับห้า
ครับ อืมครับพ่อแล้วอืมสูตรตัวนี้นี่ที่คุณพ่อทำขึ้นมาใหม่พ่อได้ทำย้อนหลังดูไหมครับพ่อ
ทำเบิ่งอยู่
อ๋อมันเป็นยังไงพ่อนั่นนอกจากถูกห้าศูนย์งวดก่อนแล้วงวดถัดๆก่อนๆหน้านั้นถูกไหมพ่อ
ถูกถูกถูกจังว่าลองลองเบิ่งวัน
อ๋อลองดูงวดนี้เนาะพ่อเนาะ
เออ
ครับครับลองดู
มันถูก มันถูกเบิกสิบ
ครับผมไม่แน่อันแบบทำย้อนหลังไปมันถูกถึงเวลามันอาจจะหลุดก็ได้นะพ่อเนาะก็ไม่มีใครรู้นะพ่อเนาะ
แต่บ่แน่คือว่าอันล่ะ
อืมครับก็ลองดูแต่ว่าคุณพ่อทำย้อนหลังไปมันเดินประมาณกี่งวดพ่อ
พุ่นแล้วตั้งแต่เริ่มปีใหม่เลย
อ๋อครับครับผม
อ๋อค่ะ
ปีใหม่เลย
ครับพ่ออืม ก็ถือว่าไม่ธรรมดานะพ่อทำย้อนหลังไปแล้วมันโอเคก็เลยลองเอามาลงดูนะพ่อเนาะ
แม่น
ครับ อืมแล้วแล้วมีตัวเด่นตัวเน้นไหมพ่อเลขสี่ตัวนี่พ่อ
ตัวเน้นก็มีห้าห้าเก้ากับห้าเจ็ดแล้ว
อ๋อครับห้าเก้ากับห้าเจ็ด
เออสองตัวน่ะตัวเด่น
ค่ะ
ครับครับผม อืมก็คืออันสูตรตัวนี้นี่คุณพ่อให้มาล่างก็คือออกล่างตรงๆอย่างนี้เลยใช่ไหมพ่อ
แม่นกลางตรงๆเลย
อืม
ที่ไอ้ที่ เห็นห้าเก้ากับห้าเจ็ดก็ลองลองหยิบไปรวดลอตเตอรี่นะ
ครับครับพ่อ อืม
ห้าเจ็ดกับห้าเก้า
ครับครับพ่อเลขสวยอยู่นะห้าแอนห้าเก้ากับห้าเจ็ดเนี่ยพ่อ
อืม
อืม
ก็มันนี่สูตรคู่ขี้เพิ่นว่า เพิ่นว่าขี้ขี้นะงวดนี้
โอ้ขี้ขี้
เออ งวดน้องหันว่าขี้คู่
โอ้
ก็มาหา
ครับ อืมครับแล้วจะจะเป็นต้องกันบนไว้ไหมพ่อหรือว่าล่างอย่างเดียวเลยพ่อ
ล่างอย่างเดียวนั่นแหล้วมันมันบ่เคยบนจักเทื่อดอกลองเฮ็ดเบิ่งแล้วมันบ่เคยบนจักเทื่อเลย
ครับ
มีแต่ล่าง
ครับ อืมก็ก็ดีนะพ่อล่างอย่างเดียวมันจะได้ประหยัดงบให้ เอฟ ซี ด้วยอย่างเงี้ยครับพ่อ
นั่นแหล้ว
อืม ครับ
อย่างเดียว
ครับครับพ่ออืมก็คืออืมครอบครัวคุณพ่อนี่ ก็อพยพกลับไปอยู่ที่บ้านนานแล้วใช่ไหมพ่อ
เมื่อมาได้สามวันสี่วันนั่นละ
อ๋อครับครับพ่อ
เพราะว่าพอไปอยู่กับญาตินะไปอยู่กับญาติอยู่ทั้งฝนทั้งหอยแถลงฝน
อืมมีแค่พ่อคนเดียวที่อยู่เฝ้าบ้านใช่ไหมพ่อ
แม่น
อ๋อครับผมคนที่อยู่บ้านก็ถือว่าอันตรายพอสมควรเลยนะครับพ่อเนาะ
ไปบ่ได้แล้วเพราะว่ามัน เกีย สงสารหมากับไก่
ครับ
อืมค่ะ
อืม ก็ยังมีคนที่อพยพออกมาจากชายแดนนี่หลายหลายครอบครัวหลายท่านเลยที่ว่ายังไม่ได้อพยพกลับไปนะครับ
แม่น
อืมเพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ในช่วงแบบกำลังเฝ้าระวังอยู่อย่างนี้ใช่ไหมพ่อ
ฟังเบิ่งเหตุการณ์อยู่แล้ว
ครับครับผม
ก็เจ้า เจ้าก็ประชุมแล้วเมื่อวานนี่เนาะ
ครับ
จะเป็นจังไดถ้าข้าเจ้าหยุดยิงนี่ลีก็คนก็ดีอยู่
ครับพ่อ
ย่านแต่ มันจังไงล่ะ
ครับ
เสียใจบ่ได้นะ
ครับครับพ่อก็ไว้ใจอะไรไม่ได้หรอกเนาะ
แม่น
ครับก็ต้องแบบระมัดระวังตัวเอาไว้นะครับ ครับผมแล้วอันสูตรบนสูตรบนงวดนี้คุณพ่อจะมีสามตัวให้ไหมครับพ่อ
สูตรบนดิ
ครับ
มีอยู่ สามตัวก็ได้
อ๋อ อ๋อเป็นเป็นสูตรสามตัวเป็นอันหกตัวมาอันสามตัวเหมือนเดิมไหมพ่อหรือว่ายังไงครับ
สูตรสามตัวต่างหากสูตรสูตรหกตัวน่ะมันบ่เข้าว่ามันเข้าตัวเดียวสองตัวแค่นั้นนะ
อ๋อถ้างั้นเปลี่ยนทิ้งเลยใช่ไหมพ่อ
แม่น
อืมครับ
ยิ้มเลยมัน
ครับครับพ่อ อ๋อถ้างั้นเราเอาสูตรสามตัวอันตัวใหม่ที่คุณพ่อทำมาเอามาลงเลยใช่ไหมพ่องวดนี้
เออวางฐานะตั้งแต่เอา
ครับครับครับพ่อเอาถ้างั้นฝากท่านผู้ชมกดรอกดติดตามเลยนะครับผมเนาะเดี๋ยวสามตัวคุณพ่ออาจจะลงให้เป็นงวดแรกเป็นสูตรมาใหม่ใช่ไหมพ่อ
เออ
ครับผมแต่ว่าก็ไม่แน่นะพ่อสูตรมาใหม่สามตัวนี่อาจจะมาสามตัวตรงๆก็ได้นะพ่อเนาะ
ตัวแน่แหละขามันขามันมาคือคือที่มันมา
ครับครับผมมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะพ่อเนาะ อาจจะมาสามตัวตรงๆก็ได้เพราะว่ามันเป็นสูตรที่คำนวณออกมาใหม่นะครับ อืมมันอาจจะเดินดีนะครับผม ถ้างั้นก็ ขอบคุณคุณพ่อมากๆนะครับผมสำหรับแนวทางวันนี้เนาะ
เออเอา
ครับผมขอบคุณมากๆครับขอบคุณครับพ่อครับ
พอ สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับพ่อครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมเป็นแนวทางของคุณพ่อนะคะ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ วันนี้แอดมินก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ